สวัสดีครับผมบ่าวนิพล คำตากล้าครับเมื่อนี้ผมพามาบุกบ้านน้องไล่เลยครับ มาปลุกน้องไล่อยู่ห้องนอนครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปหาน้องไล่อยู่ห้องนอนครับ
เอายักปลาบ่มีรถเขาเจอบ่รถ
นี่ สบายดี
สบายดี
นี่ครับพา
รถบ่อยู่
มาหาน้องไล่แล้วครับ เพิ่งปลุกมาจากห้องนอนเมื่อกี้นี่
ซื้อรถละ
อืม
เอาให้ว่าเงินรถซื้อรถละ
ไม่มีเงินซื้อ
มามา
ไปปี้งแบร่กินเจ้าของนะเพราะว่าไอ้กินบ่ได้ โอ้
สิงกันฟรี
สี่สิบเก้า
จากโลอีหละ
มึงดูจังแม่เลยมาเลยอันนี้
อัน
โอ้
สี่สิบเจ็ด
นี้หุ่น หุ่นนางแบบได้สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเจ็ด
ตาสั่งตาสั่งน้ำหนักอยู่นี่คือได้การไหมวะ ตอนนี้ผมอยู่บ้านน้องไร่ครับอันนี้บ้าน อันนี้บ้านใหญ่บ้านแม่
มานะ
หลังนั้นบ้านพี่สาวครับ นี่ ส่วนหลังนี่บ้านน้องไร่ครับนี่ยังไม่มีคนอยู่น้ำครับน้องไร่อยู่ผู้เดียว ไร่โสดอยู่ปะ
โสดอยู่ถ้าเอาผัวมาอยู่นำ
อ่ะ <laughs> ผู้บ่าวถามหาไร่หลายไอ้ก็เลยไอ้ก็เลยไอ้ก็เลยพามานี่พามาพามาหาน้องไร่อย่าลืมอย่าลืมไปหาสาวปี้งแบร่ด้วยเขาว่านี่ได้ไอ้ก็เลยพามาเนี่ย
เออ มื้อนั้น มื้อนั้นเด้ผู้ผู้บ่าวขนาดมือที่ไปกินเหล้าน้ำกันขนาดกับติดต่อ
ผู้ใดวะ คนไหนฮะ
กินอยู่อัน หงายหลังวะ ไม่นวะ
ไม่รู้อ่ะ
หงายหลังวะบึงกาฬขนาดอยู่บึงกาฬทันเด
เออจำไม่ได้ละ นี่ครับ เงินครัวทุกหลังตรงนี้ครับนี่
สาวเบยหุ่นอันหุ่นงามเลยมีหลายเด้
เราจะให้น้องไล่พาไปชมร้านครับร้านปี้งแบร่ กะร้านก็อยู่ในบ้านเลยครับนี่ อันนี้เป็นร้านของน้องไล่ครับ น้องไล่นี่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับน้องปินครับ หลังนี้ก็จะเป็นบ้านพี่สาว บ้านพี่สาวของ อ่าน้องไล่แล้วก็บ้านนะหลังนั้นหลังในจะเป็นบ้านน้องไล่ครับ บ้านนี่จะเป็นบ้านพ่อเฒ่าแม่เฒ่าครับ บ้านพ่อแม่น้องไล่ครับ จากพาพี่น้องไป ชม
บิดเลยไม่บิดเลยได้
มีเมนูอย่างแน่เมื่อนี้สิได้สัมภาษณ์น้องไล่ครับ
บิดเลยอ่ะ
ดึงเลย
บิด โบบิดอะไรหูกระแจนะ
บิดเนี่ย
เออบิดประตู
เออเยอะ เปิดยากไปวะ
อันนี้คือเมนู ที่มีอยู่ในร้านครับก็จะมี ปี้งแบร่จานละสามหมื่นพี่น้อง
งามเนี่ยสีวัดปะ
อันนี้ต้ม ต้มโพน ต้มโพนครับต้มโพนสะอ่าถ้วยละสี่หมื่น เลือดแปลง เลือดแปลงนี่สองหมื่นครับ แล้วก็มีก้อยหำแบ่ครับ ก้อยหำแบ่นี่สี่หมื่นครับ แล้วก็ก้อยซื้อสี่หมื่นโอ้อันนี้อยากลองอยู่นี่ก้อยหำแบ่แต่ว่ากินบ่ได้ครับ กินบ่ได้พี่น้องสภาพร่างกายกินบ่ได้ทางนี้ก็สิมีหม้อฮ้อนแบ่ก็คือเจ้าฮ้อนนะครับ เจ้าฮ้อนแบ่สุดละสุดใหญ่หาหาหมื่นห้าสิบพันกีบนี่วันนี้บ่าวนิพนธ์มาตะเว้นเพราะว่ายังบ่มีลูกค้าครับเมื่อนั้นมาลูกค้าหลายมีแต่เสียงเพลงเสียงเพลงดังบ่ได้คุยกับน้องไล่ครับแล้วเมื่อนี้สิพาพี่น้องมาคุยกับน้องไล่มาเนี่ย
ยินลาบ่
ไหมสองโมงอะ
นี่ครับเจเจ้าของร้านน้องไล่ยังโสดพี่น้องเพื่อนกับหลังบักไง
เงินก็เฮ็ดแล้วแล้ว
แต่ว่าบ่มีบ่มีผัวครับ
โปรโมท
เฮ้ยพูด
โปรโมทมาให้กว่า
พูดพูดไม่เพราะไม่มีสามีเนี่ยยังบ่มีผู้บ่าวเลยนี่พี่น้องนี่ยังโสดอยู่น้องไล่นี่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับน้องปินอ่าแม่ของน้องไล่นี่เป็นเป็นเอื้อยของพ่อน้องปินครับ
แม่ของซัมเมอร์ก็ยังไม่ได้ตักเลยนี่
กดแปด
เออเจ็ดก็อืม
เจ็ดนะ
เดี๋ยวเฮาเจียวเมนูปี้งแบร่ปะ
เป้า
ปี้งแบร่กับ
เป้าไปใส่
ปิ้นกี่ทาง
ไอ้นี่อยู่นี่แหละดึกพุ่นแหละแขกหลายจึงเมื่อเมื่อคืนนี้หลายได้เต็ม
สังขมวนกับพ่วงบ่ฮอด
รถไม่อยู่
เพื่อบ่จะ
ไอ เอฟ ซี ว่า เอฟ ซี ไอว่าอย่าลืมไปหาสาวร้านปี้งแบร่ด้วยครับ
คือคือโบพามาพร้อมเลย
ฮะ
คือโบพามาพร้อมเลย
ได้ยินบ่ครับพี่น้องพี่น้องอยากมาหามาอุดหนุนน้องไล่ได้ครับเดี๋ยวบ่าวนิพนธ์สิเป็นไก่ไล่ครับสิเป็นคนพามานี่ครับน้องไล่ว่าผู้ใดอยากเห็นกลับมาโลดมาซิมปี้งแบร่พร้อมนี่
ซุมพอออกมาหลายเลย มาเทื่อเจ็ดแปดคน
พอมาแตะไทยน่ะ
แม่นละ
ว่ะ
เขามาแล้วเขาก็กลับ
โอ้ มากินไก่แท้
อีวิ่งแม่แล้วเลย
เขามาแต่เช้าเนาะมาแต่เช้าแล้วก็ประมาณนั้น
กันเลยกองวะ
ห้าหกโมงแลงนี่เขาก็เมือ
โอ้มันก็บ่ไกลปานใดเนาะ
อืมมาฮอดแล้วก็โทรให้รถตู้ไปหับแล้วก็มาเลาะเที่ยว อันที่โลแบบเรตติ้งแค่ไหนพอเลยว่าพออุ้ย
เอฟ ซีเอฟ ซี ไอคู่กับหลายอยู่เด้อ
พอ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 ออกอุ้ยขนาด
กองกันเลยว่าคืบแล้วมั้ง
เบิ้งตัวไหนตั้งอยู่อันนี้แม่นอันเลยสะจับตรงมาไหม
สักแห้งย้อนแสงจ้ะ
บ่ได้พ้อกันโดนครับ
กดเลย
พี่น้องสองคนบ่ได้พ้อกันโดน
กดกดแตะแตะหน้าจอ
หักอันทายเอง
มีไอ้ มีผู้ถามหา มีผู้ถามหา เอื้อยไล่ผมได้
ไอทิศนะ
เออ เอื้อยน้องไล่เนี่ยเป็นคู่ครับ เอื้อยน้องไล่พอดีเพิ่นไปสอนนักเรียนอยู่ตอนนี้
ไปสอนนักเรียนอยู
ไง
่
แต่ว่าเอื้อยน้องไล่นี่ลูกลูกสองแล้วครับ
ก็เขารู้จักหลายอัน พนักงานเขามาแบบ เอาอันเอาเครื่องมาลงโรงเรียนหั้นนะ
อืม
รู้จัก
พามาลักจอบถ่ายผู้สาวพี่น้องสาวนอนนะครับ ผลครับอีกผู้หนึ่งนอนอยู่ผลครับพี่น้อง ผู้สาวน้องไล่ อยู่ร้านน้องไล่ครับ อะไร ผู้สาวผู้สาวไทยทางไหน
หลานพ่อมาอยู่
แต่งลูก
บ่
ได้เงินเดือนนี่เขาก็บ่แม่นผู้สาวยิ้มเบียดอกฮอดยามเฮ็ดเวียกเขาก็เฮ็ดสินะ
โอ้ บ่เอาสาวเวียดนามมาอยู่นำ
โอ้ย
บ่ได้วะมันบ่ได้
บ่เข้าใจกัน
เอาสาวเวียดนามมาอยู่นำแหม
เป็นเกี๊ยวซื้อมาเผ็ดตัว บอกเขาจะซื้อมาเผ็ดป่นจะไปใส่มาเผ็ดดิบมาเสื้อ
เมื่อกี้ไปละ
กับรสดีอีนี่อะนะ เออตอนนั้นได้ป่าดิบ่
ปิ้งเป็ดเนาะ
อืมกินปิ้งเป็ดตอนนั้นน่ะไหม จุบ่ได้
ยากอยู่เด้
นี่แหละครับพี่น้องพาพี่น้องมาหาน้องไล่ล่ะครับตามคำสัญญา ยังโสดคือเก่าว่าสั่นเงื่อนกำลังมักไงขาแต่ผู้มาอยู่นำครับ เอามาเบิ่งครับอันนี้คืออย่างพี่น้อง โอ้ อันนี้คือ ไส้อั่ว ไส้อั่วแบ่ ลังหนึ่งครับ มาเบิ่งผู้สาวตักแจวครับ แจวเพี้ยวะเนี่ย
แก้วตับ
ฮะ
แก้วตับ
แจวตับ
โดย
โอ้ แจ่วตับกินกับปี้งแบร่ นี่ ทางนี้กำลังซอยปี้งแบร่ครับ
อืม
ไม่ได้ปิ้งอีกวะ ยังบ่เบิดเนาะ สบายดี
สบายดีไหม
สบายดี
สบายดีแม่ อาย
<laughs>
เอ้ยอาย
สบายดี
สบายดีแม่
เอ้า สวัสดีค่ะ <laughs> อะไรครับอันนี้ครับหลานสาวครับหลานสาวน้องไล ไปเรียนนักเอ่ยไหมลูก สบายดี สวัสดีค่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิ่งผู้สาวอย่างกำลังอย่างครับ มองไหนมันแซ่บ มองไหนมันแซ่บสุด
เด้
บ่ โอ้
เครื่องใน พอเท่าอ่ะแต้งน้ำห่วงมือ
อืม
ว่าโอ้ยแต้งมาก็ลงมาย่ามป้าเนาะวะ
มะม่วงกับเม็ดใหญ่ ซื้อมาหลังนึงใหญ่บ่ฮอดฟ้าแล้ว
นี่ครับพ่อเฒ่า พ่อไล่กับแม่ไล่ครับนี่พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าครับ
ถามว่า ป่วยแต้งโมมาบ่เคย บ่เห็นมาสวะพอเท่า
บ่ได้ป้าไปก็ไปเปิดไปตลาดแล้วปะแม่
ตัวส่องไอ้น้องสามมา
นี่นะ
พวกมาเสือ
อาเจ้าของฮัท ตับเจ้าได้มาดึง
อ่าสวัสดีสวัส้ดี
โอ ยเนาะ เออ
เอาเอาอยู่ไหนวะเห็นเอาอยู่ไหน
อะไร
ครับผัก
ครบแล้ววะ
กินกับครับผม
ครบแล้วบ่
อันนี้ใบยังเป็น
ครบแล้ว
สามเฮือน
เอาอยู่บ้านฮะนะ
ใบยังนี่ใบอะไรเนาะ
เบ้อเลยบาดนี้
สามเฮือนเราตัวหนึง
เขือตุดหมาเขือตุด
ใบยังนี่ไม่เท่า
โอ้
หมา
โอ
ครับ
้
เอากี่ละ
ห้าพัน
เอาอยู่
เครือ
เก้าพัน
บ้านนั้นนะ
ตดหมา
อันนี้รับรับอันนี้
เอาอยู่นี่นะ
เอานี่มัน
อืม
ของงาน
ว่าเมี่ยนเลยล่ะ
ไอ้เราบ่มักก็แม่นไอ้เรามักก็ห้อง
เออ โอ้อันนี้พันบาทอะไรมูลพัน สองพัน เอาไปเอาอยู่บ่อทืนพุทธ
ไม่เอานี่ ลาแหละสองโมงบอกผมไปส่งตะกี้ว่าห้าพันสองลูกก็เอาอ่ะ
เออเอา
อันนี้คือใบเครือตดหมาครับนี่เอามากินกับปี้งแบร่ครับ มีหมักแควน
โอ้ยจะเป็นเบิ่งเนาะ
นะครับใส่บักแควนไปละ
เราอย่าเฮ็ดตาจังซั่น
นี่อย่างไร
ต้มหอยใส่ลาบเทา
อ๋อน้องไล่กำลังล้างหอยครับ
ถ้ากินนะบ่
ฮะ
ถ้ากินนะบ่
ลาบเผานะ
อืม ไปตลาดมา ต้มหอยใช้ราบเทา เนาะแอลเนาะ แอลแอล ลองเพลงฟังไหมเท่าฟังดู
มันเลยกล้าไปร้องเนี่ยอบเซยเนี่ยร้องเนี่ย ไปเหี่ยวใส่บอลน่ะไหม